ดีอีกครั้งหนึ่งนะคะพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน นี่คือวัดพระศรีสรรเพชรเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินกสีผ้าพี่ผ้าน้องเข้าไปรับชมบรรยากาศด้านใน ก่อนที่สิมีการประชุมต่างๆให้ความช่วยเหลือหรือว่าให้ข้อมูลต่างๆ แก่ คนไทยในอังกฤษเนาะค่ะเนาะ ไปค่ะพี่น้องคะ
ท่านนี้จะเป็นประสบการณ์ที่แตกต่าง อันนี้ abuse สามี ไม่ใช่สามี abuse นะคะ จะเป็นอะไรที่ โหดมันฮา
โหดมันหา
นะคะขอเชิญปรบมือต้อนรับพี่อรินนะคะ
อะไร โหดมันหาหน้าเขียวไหม
พี่น้องคะ
อารินอินดี้นะตรงนี้ด้วยอารินอินดี้
รบกวน ถ่ายคลิป ให้เราถ่าย
ถามคำถามถ้าพี่อรินตอบได้พี่จะตอบ แต่ห้ามถามลึกๆว่าทำไมถึงไปทำแบบนั้น พี่อรินอาจจะอึดอัดนะคะ
เบาได้เบา
กราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสแล้วก็พระอาจารย์ทุกรูปนะคะ
อลินค่ะอลินค่ะขออนุญาตค่ะอลินยืนตรงนี้ค่ะพี่
โอเค
ตุ๊กกี้เขาจะได้จำอลินด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะท่านผอ.ตุ๊กกี้แล้วก็คุณปืนแล้วก็
ไม่ใช่คุณ
น้องอัน
น้องอ่ะ
แล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในวันนี้
ขยับนิดนึง
แล้วก็ สวัสดีท่านประธาน
โอเคตามสบาย
ระวีอีกครั้งหนึ่งแล้วก็ท่านประธาน
คงไม่เหลืออะไรให้เกรงใจแล้วเต็มที่
ตุ๊กตานะคะค่ะวันนี้ ในนามของ <laughs> ยาลินอินดี้ ยูทูบเบอร์นะคะหรือว่าอาลินกุศลสแตม หนึ่งในหน่วยงานของจิตอาสา ก็มีประสบการณ์มาให้พี่ๆเพื่อนๆได้รับฟังก็คือ บ่ได้ abuse สามีเด้ อันฟ้องหย่าผัวสดิ อันฟ้องหย่าในข้อหา adultery หรือข้อหามีชู้ เขากดขี่ข่มเหงยายลินสนอกว่าไล่ให้ยายลินออกจากบ้านหอบลูกออกจากบ้านยายลินก็บ่ออกแล้วยายลินบ่รู้นะ อันเอ้าขันบ่อยากอยู่น้ำกันกับไปหาทนาย บอกแล้วบอกอีกก็บ่ไปจักเทียพอยายลินสืบได้เอาหลักฐานได้ทั้งหมดตอนนี้ยายลินอยากสิบอกพี่ๆเพื่อนๆทุกคนว่าในกรณีที่โดนสามีข่มเหง จิตใจหรือว่ากดดันเฮา บ่ต้องออกไปใสอยู่บ้านหันละบ้านเฮาคือกัน บ่ต้องไปไสไล่ไปไสก็ต้องไป บาดที่นี่ในกรณีนี้ เป็นหยังจังค่อยไปได้อบิวเขาวะติ อันตัวยายลินเองนี่ได้ขึ้นหาทนายความเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะก็รอฟังข่าวทางสามีนี่สิติดต่อกลับมาหรือว่ามีความเคลื่อนไหวก็บ่เคลื่อนไหวจ้าเทียพี่น้องจ๋าอันนั่งเล่นโทรศัพท์เบิ่งลูกโป้ เขามัก กับเฮานี่บ่เฮ็ดเด้ ตาสั่งได้ มันเป็นหยังจังบ่กินอันฟรีนี่ มักบ่มักดียายลินก็เลยว่าปานไหนสิไปหาทนายความก็ว่าเสยเอาเพิ่นก็นอนอยู่เทิงเตียงยายลินก็ยืนข้างเตียงปั๊บ ปานใดสิไปหาทนายความก็ว่าเสยสั่นหวยบ่ฟังยีล่าไข่ลมยายลินซาวค่ะไข่หำเต็มมืออาญา
นี่ป้าอยู่
พระอาจารย์ถือว่าบ่ได้ยินอีหยังเด้อค่ะเด้อ ยุบหนอพองหนอไปก่อนอันบาดนี้เพิ่นก็เลยย่านยายลินกำซั่นเด้ กำยายลินกำเนาะว่าโอ๊ยว่าซั่นว่านี่หยังล่ะเนี่ยซั่นว่าจื้อไว้ไปหาทนายมาสู่กัน ยายลินฟ้องยาเพิ่นเพิ่นก็เลยไปซอแม่เพิ่นแม่ก็เลยไปฟ้าวไปบอกทนายความว่าลูกสะใภ้นี่ทำลายร่างกาย ลูกชายพระสั้น ทนายความก็เลยถามยายลินว่าเจ้าไปกำของเขาทำไมว่าซั่น เอายายลินมาห่วยผัวข่อยข่อยก็กำตัว เอาแต่งมาแล้วมันเป็นของข่อยบทตัวอย่างแต่มันไปนอนน้ำผู้อื่นก็ยังไปได้ภาษาหำคือสิกำบ่ได้ ทนายความหัว สักตาย
ถ้าไม่ได้ฟังนี่
บัดนี้ยายลินสิขอบอกนะคะยายลินอยากให้คำแนะนำพี่ๆเพื่อนๆสุผู้สุคน
เสียใจเลยนะเนี่ย
เหตุการณ์นี้ไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง เพราะว่าเราจะเสียรูปคดีได้หากผู้ชายคนนั้นมีความเข้มแข็งเพียงพอหรือ เขาไม่มีความผิดนะคะ รูปคดีของเฮาสิเปลี่ยนทันทีจากที่เราถือไพ่เหนือกว่าเราจะไม่มีไพ่ให้ถือห้ามทำร้ายร่างกายห้ามจับต้องตัวเขาใดๆทั้งสิ้นในกรณีเหมือนที่ของยายลิน
เจ้ากำแห้งปานนั้น
แห้งบ่แห้งก็จนหนาแหล่พุ่นแล้ว ว่าส่งในกับบ่นุ่งแต่อันส่งขาลอยเนาะมันก็เต็มหำเต็มมืออาญาเราขออภัยอาจารย์ขออภัยค่ะ ค่ะนี่แหละก็คือเราจะไม่ทำตรงจุดนี้นะคะเพราะว่าเขาสามารถ ฟ้องเรากลับในข้อคดี ข้อหาทำร้ายร่างกายได้ดังนั้นแล้วบ่ว่าสิศูนย์ปันใดบ่ว่าสิเกิดอีหยังขึ้นก็ขอให้อ้ายให้น้องสุผู้สุคนลุงป้าอาวอาใช้สติให้มากกว่าอารมณ์อย่าให้เหตุการณ์ของยายลินเอาไปเป็นเยี่ยงอย่างนะคะเพราะว่าเราอาจจะไม่โชคดีเสมอไป เฮาอยู่ประเทศเพิ่นเฮาอยู่บ้านเพิ่นอยู่นี่มันบ่คือบ้านเฮายายลินนั่นโชคดีเพราะว่าอดีตสามีเราค่อนข้างหน่อมแนมนิดนึงซั่นเด้ แล้วหน่อมแนมน้ำข่อยแต่ละบ่หน่อมแนมน้ำผู้อื่นซั่นเด้ไอ้ของพี่อยู่บ้านมีให้กินบ่กินมักซื้อกินจัดค่ะจัดเต็มมืออาญา อย่าจือค่ะแล้วอีกอย่างหนึ่งหนูก็อยากสิบอกว่า ก่อนยายลินสีมาฟ้องหย่าอดีตสามีใดนี่ในช่วงที่โดนกดขี่ข่มเหงทางจิตใจได้รับความกดดันต่างๆนั้นยายลินก้าวเข้าหา Citizen Advice ซึ่ง มันก็หลายปีมาแล้วเนาะค่ะเนาะก็คดีความก็เรียบร้อยไปหมดแล้วตอนนี้ก็เข้าปีที่7แล้วที่ยายลินอยู่ลำพังสู่มาลำพังเลี้ยงลูกมาผู้เดียว ซึ่งช่วงที่ยายลินเข้าไปหา Citizen Advice ในช่วงนั้นก็ได้รับคำแนะนำได้รับความช่วยเหลือ คิดว่าดีมากๆเลยค่ะตอนนั้น ซึ่งก็อยากให้พี่ๆเพื่อนๆหลายๆคนที่อาจจะมีปัญหาหรือว่าประสบปัญหา ประมาณนี้ หากว่ามี Citizen Advice ใกล้บ้านก็เข้าไปขอคำปรึกษาหารือเพิ่นได้นะคะ ส่วนสิเป็นจังใดนั่นก็ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบ ปัญหาครอบครัวของแต่ละคน เนาะค่ะเนาะค่ะยายลินกาอยากสิฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้อง กดติดตามช่องยายลินอินดี้ YouTube ให้ในเด้อค่ะเด้อมีอีหยังก็ไปแบ่งปันความรู้ความรู้สึกต่างๆ หรือว่าสิ่งใดที่ยายลินสามารถช่วยแบ่งปันหรือให้คำปรึกษาให้กำลังใจได้ยายลินยินดีอย่างยิ่งค่ะ จากใจยายลินอินดี้จากทีมงานจิตอาสาของสมาคมหญิงไทยในอังกฤษ ซึ่งนำโดยคุณนลี ท่านรองตุ๊กตา แล้วก็
ลองพี่เค
<laughs> พี่เคค่ะ แล้วก็ทีมงานทาง DSI จากฝั่งเมืองไทยที่คอยประสานงานอยู่ตลอดเวลา อย่างไรแล้วขอกราบขอบคุณผอ.ตุ๊กกี้ แล้วก็คุณปืน คุณอัน แล้วก็พระอาจารย์ท่านเจ้าอาวาสแล้วก็แขกผู้มีเกียรติทุกๆท่านที่เข้ามาร่วมงานในมื้อนี้นะคะ จังใดก็ขอให้มีความสุขสมหวังร่ำรวยเงินทอง เกิดปัญหาใดๆอีหยังก็สร้างก็ขอให้ผ่านพ้นไปด้วยดีด้วยสุขภาพร่างกาย และใจที่เข้มแข็งแข็งแรงสาวไทยเก่งอยู่แล้วค่ะ สู้ๆ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ เป็นเกียรติหลาย
ขอบคุณค่ะขอบคุณเยลินอินดี้ค่ะ ขอเรียนเชิญทีมงานข้างหน้าแป๊บนึงนะคะ คุณนรีไม่ได้แนะนำเลยอ่ะ
โอ้ใช่ค่ะขอโทษ
ไม่ได้แนะนำใครเลยอ่ะ โหน่งก็ไม่ได้แนะนำอ่ะเชิญเลยค่ะ
เมื่อสักครู่เขาบอกว่าพี่นรีอย่าพูดเยอะ ก็เลยไม่ได้แนะนำใครเลยขอเชิญทีมงานค่ะ รองประธานลำดับหนึ่งนะคะคณิตยาเนียมกลิ่นนะคะอันนี้เป็นคนที่ตอบคำถามทุกคำถามนะคะ รองประธานคนที่สองนะคะกรกมลเวชศรีนะคะ ทุกคนรู้ดีในฐานะ ผู้เชี่ยวชาญเรื่องวีซ่านะคะ กูรูตัวจริงตัวเป็นๆเลยนะ <laughs> นะคะ รองประธานนะคะ เป็นความหวังของสมาคมอังกฤษมากนะคะ รองพี่เคค่ะ กันตินันรูอิสนะคะ เป็นหัวหน้าพยาบาลนะคะ น้องวัส
วลัสวรรณ
วาลสวรรเรียกไอเจนตลอดนะคะไอเจนเนี่ยนะคะ
ไอเจน
ทุกคนไม่น่าจะเจอเขาเจอตัวยากมากเขาไม่เคยไปไหนนี่ครั้งแรกนะที่มา
ใช่
เป็นแอดมินตลาด
ตลาดรับทรัพย์
รับทรัพย์ทุกคนแม่ค้าต้องรู้จักไอเจน ตัวจริงเสียงจริงนะคะ ไม่เคยไปไหนงานแรก แม่ครูอรัญญานะคะ คอนดอนนะคะ เป็นแม่ครูด้านอาชีพนวดนะคะ พี่เนตรพักดาซี่นะคะ อันนี้ก็ไป
จับไปถ่ายยืนมองคุณถ่ายวิดีโอให้ข่อยนะ
ถามประวัตินะคะไม่ธรรมดาดิฉันขออนุญาตไม่พูดนะคะ
ฝากถ่ายวิดีโอนะคะ
น้อง วันค่ะนะคะ ทีมงานแถวต่อไป น้องอรินอินดี้คนนี้ไม่ต้องพูดถึงค่ะ ไปติดตามได้นะคะ
ขอบคุณค่ะ
ทาง ยูทูบเบอร์นะคะ ทีมงานที่มาวันนี้มืออาชีพทุกคนนะคะ ทุกคนรับรองได้ว่าเป็นมืออาชีพนะคะ และเรามีทีมงานที่ไม่ได้มาวันนี้อีกหลายท่านเหมือนกันนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะที่สำคัญที่สุดคืออารินมาจากเดินทางมาจาก
เมืองโพสต์มัธ
โพสต์มัธ ลองตุ๊กตานะคะ เดินทางมาจาก
นิวคาสเซิล
ไม่ใช่
ที่ไหนล่ะ
นิวคาสเซิล
จะเอาแบบนั้น ดิฉันนางคณิตยาเนียมกลิ่น
ขอบคุณมากค่ะ
อาศัยอยู่ที่นิวคาสเซิลมาจากกรุงเทพมหานคร
นะคะ ต่อไปนะคะน้องโหน่งมาจาก
เอ็กเซตค่ะ
ค่ะลอนดอนนะคะ ไม่ได้มาใกล้ๆนะ พี่เคเดินทางกี่ชั่วโมง
4 ชั่วโมง
4 ชั่วโมง จากเมืองอะไรพี่
จากบาร์นสลีย์ค่ะ ค่ะเซาท์ยอร์กเชียร์ ใกล้ๆยอร์ก
4 ชั่วโมงนะคะ ไม่ได้มาใกล้ๆนะคะ น้องเจน
มาจากเวย์มัธค่ะ 2 ชั่วโมงค่ะ
เช้านี้น้ำท่วมด้วย แม่ครูมาจากไหนคะ
จากชูบรีชอบเชียร์ค่ะ
พี่เนตบอกหน่อยมาจากไหน
มาจากออสเวสบรีค่ะ ชอบเชียร์
ชอบเชียร์
ประมาณเกือบ4 ชั่วโมง สวัสดีค่ะทุกคนก็รู้จักกัน
มาไกลมาก
มาไกลมากอยู่บริสตอลนี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ มาจากโพสต์มัธเดินทาง2 ชั่วโมงครึ่ง by รถไฟค่ะ อันยายลินมาจากจังหวัดชัยภูมิเมืองผ่าไม้งามค่ะ
ขอนแก่นดอกอันนั้นฮะ คุ้มกะงาม
เราก็จะล่ำลากันตรงนี้ แต่ก่อนล่ำลา นะคะ ก็กราบขอบพระคุณกับนมัสการพระคุณเจ้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ที่กรุณาเอื้อเฟื้อสถานที่แล้วก็ให้เรามีโอกาสได้
ค่ะ
ขอเพิ่มเติมนิดนึงขอขอบคุณพี่กิ่งนะคะจาก
พี่น้องคะบรรยากาศค่อนข้างม่วนซื่นเนาะค่ะเนาะค่ะยายลินก็มีมาฝากมาตอนหลายเติบพี่น้องคะขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อค่ะคลิปนี้ยายลินก็สิจบไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะจังใดก็ขอให้ดูแลสุขภาพด้วยนะคะพ้อกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย